คืนที่สองแล้ว โอเค เอาละ คืนที่สองนี่ผมว่ามันน่าจะต้องมาแล้วล่ะ
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
เฮ้ยแมน ฉันมีข่าว มาให้
First of all, we found some vintage audio train cassette, like over the speakers as people walk through the attraction.
เดี๋ยววัน นี้ขอฟังหน่อยแล้วกันครับ เฮ้ย เฮ้ย
Dude, that makes us feel legit, man.
เฮ้ย เขามาแล้วครับ <laughs> เขามาแล้วครับจังหวะนี้ครับเขามาแล้วฮะ
But I have an even better surprise for you.
เขามา อยู่ตรงนี้แล้วครับ
And you're not gonna believe this.
ผมเห็นเขานะครับ
We found one.
เห็นอยู่ลางๆนะฮะอันนี้
A real one.
ขอมองไว้ค้างๆเลย
Gotta go, man.
คิดว่าน่าจะใช่ นะครับ
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it.
เฮ้ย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  หุบปากดิหุบปากได้ไหมโอ้โห
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
หุบปากไม่ได้ละ โอเคโอเคโอ้โหกว่าจะวางสาย
Hello? Hello, hello.
โอ้ hello
Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
hello hello แล้วเฮ้ยเดี๋ยว กด play เอาเขาไปไหน แล้ว เขาไปไหนแล้ว
These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of.
เขาไปไหน เขาเข้าช่องแอร์เหรอ ช่องแอร์ เดี๋ยว
Right now we have two specially designed
เฮ้ย เฮ้ย เขาไปไหนแล้วครับ
that double as both animatronic and suit.
เขาไปไหนฮะ เฮ้ย ปิ
So please pay close attention while learning how to operate
ด ช่องแอร์ ventilation error แม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อน
as accidents slash injuries
ventilation error ventilation โอ้โหแม่งเอ้ยปิดช่องแอร์ไม่ได้
slash deaths slash irreparable and grotesque makings can occur.
บ้าปะเนี่ย นี่มันคืนสองเองเฮ้ย
First, we will discuss how to operate the mascots.
โอ๊ย ทำไมมันเร็วจังอะ โอ้โห ขอใหม่เลย อย่างวะเนี่ย โอเค โอเค ผมว่า เดี๋ยวก่อนนะ โอเคโอเคโอเคโอ้เมื่อกี้นี้ เชี่ยแม่งมาโคตรไว เชี่ยกูจะทำยังไงล่ะเนี่ยครับพี่จ๋าโหแล้วแม่งเข้าช่องแอร์ครับให้ตายเหอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมาตรงนี้แล้วเหรอกดให้มานี่มึงกลับมานี่ก่อน ใช่ไหมมันกลับมาหรือยังโอ้ยมันกลับมาแล้วนี่ไงโอ้โหเห็นลูกตาตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะมันอยู่ตรงนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะครับ เอ๊ะ อะ มันไปไหนแล้ว มันอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ มันอยู่ตรงนี้หรือมันอยู่ในช่องแอร์ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับลูกตา นี่ใช่มันไหมเนี่ย มึงกลับมานี่ก่อนได้ไหม เอา video error ชิปหายแล้ว video error video error camera system เอ้ย เออ เฮ้ยมันเสียงเดิน เดินมาแล้ว อยู่ไหน โอ้อยู่นี่โอ้ โห Holy moly น่ากลัวแล้วเนี่ย ให้ตาย อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนโอเคมาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้หาง่าย เอาไม่มาเหรอ มันไม่มาหากันหน่อย ทำไมไม่มาหากันหน่อย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหนแล้วไปไหนครับ เฮ้ย ventilation error เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ในช่องแอร์เหรอ อย่าเพิ่ง โอ้โห มาอยู่ช่องนี้ ซ่อม ซ่อมช่องแอร์เดี๋ยวนี้ โอ้ shit เสียงอะไร อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยว ปิด ปิดช่องแอร์ ปิด ปิดจังวะ เฮ้ย เสียงอะไร มาแล้วเหรอ มาหรือยัง มันมาหรือยังอะ มาหรือยังผมไม่รู้ โอ้โห video error อีกแล้ว <laughs> oh my god oh my god เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งมาตุ้งแช่อ้าฮ่า ฮ่าฮ่าอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ กูตายแน่เลย ถ้าผมเปิดกล้องตรงนี้ ถ้าผมทำการ เล่นวิดีโอไม่ได้ เล่นไม่ได้อ้า พี่ครับ พี่ครับ โอ้ กูทำอะไร อ้า นี่แค่คืนสองเลยเนี่ยมึงล่อกูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วกล้องแม่งดูยากสัสๆเลยพี่จ๋า โอ้ โอ้ย กูจะบ้า เช็ดแม่ แล้วแม่งแบบ มาพังถูกจังหวะด้วยนะ โหดสัตว์ โหดสัตว์จริงๆ โอ้ย มาแล้ว มาแล้วหรือเปล่า นั่นไง มาแล้วครับผม มาแล้วฮะ มันต้องมีจุดสังเกตให้เห็นนะผมว่ามันน่าจะมีจุดสังเกตให้เห็นแน่นอนนะครับ เพียงแค่ ผมเพิ่งเล่นไงนะครับผม ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรเลยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชอบ มีคนมา spoil นะครับผม ชอบมีคนมา spoil แบบพี่มันเล่นอย่างนั้นมันเล่นอย่างนี้ เฮ้ยหุบปาก ฉันเล่นเอง เข้าใจไหมกูจะเล่นเอง ถ้าฉันโดนหลอก ฉันก็โดนหลอกเอง เพราะงั้นเงียบ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจ้องหน้าเขาไว้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าเขาจะไปเดี๋ยวผมจะกดเล่น Play Audio เล่นเสียง หวังว่า จะยังไม่ไปในเร็วๆนี้ใช่ไหม จ้องแล้วนะ มองใกล้ๆเอ้ย โอ้โห กูเล่นเสียงก่อนเลยแล้วค่อยมา เปิดวิดีโอ วิดีโอคาเมล่า โอ้ย จะพังอะไรบ่อยๆวะเนี่ย เร็วๆ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้อยู่ห้องนี้ ห้องนี้ กลับไป กลับไปห้องนู้น กลับไปห้องนู้น กลับมายังอายกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โอ้ สบายใจครับ อยู่ห่างจากเราประมาณ 4-5 ห้อง Nice อ่ะ กลับมาที่เดิมได้ไหมกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม Nice กลับมาอยู่ตรงนี้แล้วสินะ กลับมาอยู่ตรงนี้แล้วสินะ เยี่ยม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 เฮ้ยอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหาย เฮ้ย มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันหายไปไหน มันหายไปนี่ โอเค โอเค โอเคครับ ไม่ใกล้กับเราเท่าไหร่นะครับผม บอกเลยว่าภาคนี้เนี่ย มัน ทำไมอยู่ดีๆช่องลมมันเสียล่ะ เฮ้ยกูได้ยินเสียงช่องลมโอ้ เสียงช่องลมช่องลม ช่องลม ไม่ปิด ceiling ปิดแม่งเลย อุ้ยหายไปแล้วครับ หายกลับไปห้องเดิมนะครับ อร่อยนะฮะโอ้ย video error เดี๋ยววิดีโอโอ้ย camera โอ้ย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 กลับมาหาป้าป้าก่อนลูกกลับมาโอ้ มายังเฮ้ยเล่นเสียงกลับมานี่ กลับมา เฮ้ย มันหายไปไหน มันหายไปไหน หายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนครับ เฮ้ย audio error เฮ้ยมันหายไปไหน มันอยู่ไหน มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วว้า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 วหักหลบหักหลบกูรู้นะมึงจะแห่เดี๋ยวก่อนเอ้ย กูเคยเล่นกูเคยโดน พี่ต่ายมึงอยู่ไหนครับ เฮ้ย มันไม่อยู่แล้วเหรอ ไปไหนแล้ววะ อยู่แคมป์ไหนเนี่ยค้นหา ไม่เจอครับผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนครับตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เรียกมาเรียกไม่เจอ เอ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเดี๋ยว เฮ้ย อะไร ตัวอะไร เดี๋ยวเพิ่งโอ้ย audio เลย โอ้โอ้ โอ้ย ventilation ก็ error อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว โอ้ยกลัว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 แล้วกลัวแล้วมันหายไปไหนอ่ะไม่เจอหาไม่เจอ พี่ครับ พี่โอ้โหมึงจะ error อะไรนักหนาล่ะพี่เอ้ย อย่า อย่านะขอแหละ ขอร้อง เฮ้ยนี่เสียงท่อ เสียงท่อ ท่อไหนอ่ะ โอ้โหท่อนี้กูปิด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  เฮ้ย มันไม่ไปแล้วเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว กูรู้แล้วว่าทำไมเมื่อ 6-7 ปีก่อนกูเล่นไม่จบ โอ้โห แม่งเล่นอย่างยากเลยพี่จ๋า นะครับ ใครแม่งบอกว่าเล่นง่ายกูว่าแม่งไม่ได้เล่นเองแน่นอนอ่ะแม่งดูคนอื่นนะครับไอ้พวกเด็กติด YouTube ทั้งหลาย มึงไม่ได้เล่นเองแน่นอนมึงไปดูช่องอื่นเขาเล่นนะครับไอเด็กพวกนี้เด็กชอบ spoil คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเจ๋ง นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ใช่มันไหม ใช่แหละ กลับไปที่เก่าไป เออโอเคโอเคโอเคกูเจอตัวมึงแล้วเจอตัวมึงแล้ว เจอตัวมึงแล้ว เฮ้ย โอ้ยมานี่เหรอกลับไปที่เดิม มาจ้องตาอย่างนี้ มามองหน้ากัน <laughs> ผมต้องคงเขาไว้นะตรงนี้ครับ โอ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปแล้วเหรอกลับมานี่ เออกลับมากลับมากลับมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาจ้องตากันก่อนจะไปไหนแล้ว จะไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูรอกลับมาก่อนเดี๋ยว camera error camera error เร็วเร็ว เร็วเร็วสิ โอเคอู้ยกลับมาเอ้ยยังอยู่ที่เดิมให้อุ่นใจ เฮ้ย หายไปแล้วเรียกกลับมา เฮ้ยกลับมาไม่ได้เดี๋ยวทำไมกลับมาไม่ได้ เดี๋ยว audio error โอ้โหแม่ง โอเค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 เฮ้ยเดี๋ยว โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กลับมานี่ เอ้ยเฮ้ย I got you homie I got you sir แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ ในช่วงเวลาแบบนี้นี่มันตี 2แล้วกลับมาที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย ventilation error เดี๋ยวก่อน ซ่อมเขาน่าจะกำลังเข้าช่องแอร์แน่นอนครับถ้ามันขึ้นว่า ventilation error แบบนี้นะครับโอเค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 สมาธิต้องมาเฮ้ย อยู่ไม่ไกลกันนี่นานั่นก็ยังอยู่ตรงนี้สินะ กดดันนะเนี่ยจะมองอยู่อย่างนี้แหละจะมองอยู่อย่างนี้ เอ้ยเอาชิบเผลอกดเล่นนึกว่ามันจะไป reload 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 เร็ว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 เป็น magazine ไม่ใช่ไม่ใช่ magazine ไปดูช่องแอร์ โอเคกลับมาเอ้ยเดี๋ยวมึงจะไปไหนอย่าเพิ่งอยู่ห้องนี้ก่อนนะ มึงอยู่ห้องนี้ก่อนนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงช่องแอร์ เฮ้ย โอ้โหมึง reload ช้าจังเลยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวช่องไหนเนี่ย ช่องไหน ช่องไหนไม่รู้แต่ audio ไปแล้ว อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อย่า อย่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่ โอ้ อย่านะ อย่าทำกับหนูอย่างนี้ ขอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจอดับ แล้วคือผมต้องทำอย่างไงวะ ไม่เข้าใจเลยวะ ต้องเอายังไงถึงจะพอใจพี่ครับผมอยากรู้นี่ไง ทำหน้าทำตาทำหน้าบึ้งตึง โอเคมาหรือว่าผมสามารถปิดได้เลยวะปิดค้างไว้ได้เลยได้ไหม แล้วก็แบบว่า เวลาเขาเข้ามาเขาจะได้แบบอ่ะปิดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม เฮ้ยหายไปแล้วหายไปแล้วย้ายไปไหนกลับมานี่ บ้าปะเนี่ยเอามาที่เดิม ห้องนี้มีเด็ก ร้องไห้ ให้นะให้ จะไปเด็ดขาดเชียว อันแน่ไปแล้วไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอกลับมานี่กลับมานี่ โอเคครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืนมันจะมาล่อผมตอนตี 3เว้ยจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะมาล่อผมตอนตี 3ยังไม่ต้องสงสัยเลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วก็กลับมากลับมานี่นี่นี่เรียกกลับมาฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่ มันจะมีแบบ กดไปแล้วมันไม่เชื่อไหมแบบเฮ้อกูรู้ว่ามึงจะ กลับมาก่อนโอเคไม่รู้แหละกล้องพังครับเมื่อกี้กล้องพัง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 กลับไปละกลับไปละกลับไปละ ให้ว่างโอเค โอ้กลับไปกลับไปกลับไป ไปไหนโอ้อยู่นี่นี่โอ้ยนึกว่าหายไปไหนโถเอ้ยอยู่นี่เองอ่ะ อย่านะอย่าพึ่ง อยู่ด้วยกันก่อนตี 1เองตี 1นี่เพิ่งตี 1เองขอถึงตี 4ตี 4แล้วค่อยเดินโอเค ขอเยอะไปปะวะ3 ชั่วโมงเลยเว้ย แน่แน่จะล็อกหลบล็อกหลบแน่แน่จะฟาก็ไม่ฟาจะฟาจะจ่ายเดี๋ยวแน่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  มันหายจริงหายจริงกลับมา โอเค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  audio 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 error นี่ถ้ากดผิดนี่ชิบหายแน่นอนนะไม่ต้องสงสัยเลยเฮ้ยเว้นก็ error เหรอ เดี๋ยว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 เว้น เฮียละเฮียละ เฮียละผมรู้สึกเฮียมากทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกเฮียมากผมรู้สึกเฮียมาก กลับมา กลับมาได้ไหม กลับมาได้หรือไม่ หรือว่ามันอยู่ในท่อ เอ้ามันหายตัวไปอีกแล้ว เออ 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 ปี้ กดปี้ไปก่อน นี่นี่นี่เขาอยู่นี่ครับ เขาอยู่นี่ครับ ผมว่าผมจะต้อง เมื่อกี้เขามาทางไหนเขามาทางนี้ปะท่อนี้แน่ๆเลย โอเคโอเค เพราะเช่นนั้นแล้วผมจะต้องล่อเข้ามาในห้องนี้สินะ เพราะว่าห้องนี้ไม่มีท่อครับมันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ จะเป็นอย่างนั้นแน่นอน เอาละ อันนี้หายไปแล้วหายไปแล้วกลับมาดิ หยุมหัว หยุมหัวมันกลับมาเลย นะครับ ไม่ต้องมานะฮะ มาทำไมห้องยามห้องยามไม่มีอะไรให้เล่นหรอกนะ บอกก่อน โอเค จะไปยังจะไปยังแน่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 มันซ่ามันซ่านะนี่เห็นกล่องสมบัติไหมไม่ใช่กล่องสมบัติกล่องของขวัญเฮ้ยไม่เอากล่องของขวัญนะกลับมาเอาของขวัญก่อน เฮ้ย อยู่กันก่อนโอ้โหมัน error อีกแล้ว กูล่อมันกลับไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคโอเคโอเคซ่อม camera restart restart เร็วๆ โอ้โหระยะเวลามึงเท่ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็เร็ว กลับมานี่ เฮ้ยมันไม่กลับมามันไม่กลับมาอีกแล้วไปไหน ไม่กลับอ่ะ
Hello.
โอ้โห audio error อีกแล้ว oh my god oh my god อย่าพึ่งโอ้โหผมหาตัวมันไม่เจออีกแล้วกูตายอีกแน่เลย เออ เพิ่งตีหนึ่งเองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ventilation ventilation ไม่มีเหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะ โอ้โหแม่ง เอ้ย โอ้ยอะไรอีกเนี่ย โอ้ คืนแรกคลิปมึงสั้นมากคืนสองนี่มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอแดก airtime กูชิบหายโอ้ยอยู่นี่โอ้อยู่นี่โอ้ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ ฮู้ มึงทำกูเกือบช็อกแน่กลับมาห้องนี้ดีกว่า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ อะไร อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูปิดช่องนี้ปิดช่องนี้ก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา อย่าพึ่งนะโอเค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  เล่นเสียงเรียก อ๋ออยู่นี่โอ้ยใจหายหมดเลยนึกว่านายหายไปไหนนะพี่ต่าย พี่ต่ายครับพี่ต่ายช่วย แบบว่า กลับมานี่หยุมหัวดึงหัวกลับมาเลยจะไปไหนฮะกลับมานี่ ไม่ นายจะไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นเข้าใจไหมพี่ต่าย เข้าใจไหม โอ้ยแม่ง เราจะอยู่อย่างนี้กันทั้งคืนอะบอกเลยนี่ตี 3แล้วเหลืออีก3 ชั่วโมง ขออีก3 ชั่วโมงได้ไหม เฮ้ยจะไปไหนหยุมหัวดึงกะเอ้ยโอ้โหแม่ง audio error แม่มึงตายแม่มึงตายแม่มึงตาย เร็ว กดดัน โอ้โห โอ้โห โอ้ สองอันเลยบ่ reboot all แม่งเลย เพิ่งตี 4เองพี่ เพิ่งตี 4เองพี่ โอ้ยอะไรอีกเนี่ย กลับมาเถอะโอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยไปไหนแล้ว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  เขาไปไหนแล้วครับ เขาอยู่นี่ครับเขาอยู่นี่กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ โอ้ยังจับได้อยู่ยังจับตัวได้อยู่โอเคโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยหายไปไหนดึงหัวกูหยิมหัวกลับมานี่เลยอย่าไปไหน กลับมานี่ กลับมานี่นี่ตี 5แล้วโอ้ย กลับมานี่กูจะไม่สนกล้องอื่นแล้วจะดูกล้องมึงเลยกูจะจ้องตาเป็นมันเลยตอนเนี้ยอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่าจะนะไอ้เด็ก เขาจะไม่ได้แน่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 เมื่อกี้มันซ่าหลอกมันซ่าหลอกหลอกอ่ะหลอกอ่ะไอ้เน่เน่ อย่านะอย่าจะนะจ้องตาอยู่เนี่ย <laughs> มันจะมีตัวอื่นมาหลอกกูป่าวะ กลัวชิบหายเลยเฮ้ย มันหายไปแล้วอย่างนั้นหรือนี่กูปิดช่องไว้มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่คาเมล่า รอกูซ่อมคาเมล่าก่อนเฮ้ยมึงตี 5แล้ว6 โมงนาทีเฮ้ย6 โมงได้แล้วอ้าว6 โมง6 โมง6 โมง มันไปไหนแล้ว เรียกกลับมาโอ้โห audio ก็เออเลยมึงจะ อ้าว yes fuck yeah โอ้ ให้ตายดิ โอ้ โอ้โหแล้วครั้งนี้มาเล่นเป็นพี่ต่ายครับโอ้โหแล้วกูต้องไปไหนอะไรเนี่ยโอ้ไปทางขวาแล้วกันครับขวาร้ายซ้ายดีโอ้โหขวาก็เจอเหรอโอเคครับ เราผ่านคืนที่2มาได้อุ้ย เฟรดดี้เกิดอะไรคือนายเฟรดดี้นายอยากออกใช่ไหมนายก็เลยตายห่าอย่างนี้ error โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ โอเคครับสำหรับ Five Nights at Freddy's 2เฮ้ยสำหรับ Five Nights at Freddy's 3ก็ขอลาไว้ในเพียงนี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใน วันหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย